ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่องMagicKnit Byของขวัญช่องที่จะเมาส์เรื่องของงานถักงานฝีมือ
โอเคค่ะ ก็ขวัญก็ร้อยห่วงนะคะ กับตัวเชือกเงาเคลือบนะคะ ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำตัวสายคีย์กันนะคะ โอเค ก็ใช้เศษไหมนะคะ ขวัญก็จะเอาให้เข้ากับเข้าชุดเขาก็คือขอบสีฟ้านั่นเอง จริงๆจะใช้ แบบอื่นก็ได้นะ แต่ในสไตล์ขวัญเรียบๆก็ไม่ใช่สิ โอเคค่ะ ขวัญก็คล้องห่วงนะคะ เป็นวงกลมแล้ว เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็ทำเชือกกระตุก โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมแป๊บนึง จากนั้นแล้วก็ใส่ลงไปในห่วงค่ะ แล้วเราก็จะถักตัว x นะคะ 1 x ตัวที่ 2 x ตัวที่ 3 x ตัวที่ 4 x ตัวที่ 5 และ x ตัวที่ 6 อย่าพยายามดึงแน่นนะคะ เพราะถ้าดึงแน่นแล้ว เดี๋ยวตอนจบจะ จิ้มไม่ลง 1 2 3 4 5 6 เราจะนับกันที่สันเปียนะคะ ดึงปลายที่ เหลือไว้ ดึงให้ชิดติดกันค่ะ ในกรณีที่ดึงแน่นดึงตึงนะคะ แนะนำให้ปรับหัวเข็มเป็นเบอร์3นะคะ เราก็จิ้มลอดผ่านเขา ขณะเดียวกันขวัญก็เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ คือถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างถักแน่นอย่างขวัญนะเป็นคนที่ค่อนข้างถักแน่นนะคะ ส่วนใหญ่ก็ใช้หัวเข็มเบอร์4หรือเบอร์5โอเค เรามาต่อกันแถวที่2ค่ะ แถวที่2นะคะ เราก็จะถักตัว V ด้วยการทำซ้ำในหลักเดียวกัน ขึ้นโซ่ตรงไหนถัก x กันตรงนั้น ซ้ำในจุดเดียวกันครั้งที่2โอเคค่ะ เราก็จะทำไปทั้งหมด6ครั้ง 6 2 12ไหม อย่าลืมนับกันด้วยนะคะ พอนับทวนเรียบร้อยแล้วได้12แล้วนะคะ เราก็กลับมาในหลักที่1เราก็ทำการลอดซีทุกครั้งนะคะ
ขวัญจะจบผ่าน
จะได้เป็นการปิดรอยต่อของช่วงแถวด้วย โอเค ขึ้นโซ่1ค่ะ มาในแถวที่3นะคะ ขึ้นโซ่ตรงไหนถัก x ตรงนั้นไม่ลำ หลักที่1ถัก x ค่ะ มาในหลักที่2เราจะใส่ตัว v นะคะ v ก็คือการทำซ้ำ2ครั้งนะคะ เหมือนแถวที่แล้วนั่นเองนะคะ โอเค เราจะทำไปทั้งหมด 1x 1v นะคะ ทั้งหมด6ครั้งนะคะ 6 3 เราจะได้18ไหม นับกันด้วยนะคะ หลักที่16เวลาเกี่ยวข้อเสียของการที่ใช้ไหม เสร็จไหมนะคะ มันก็จะมีอาการเหมือนเกี่ยวไม่เต็มเส้นนะคะ หลักที่18ซ้ำลงในจุดเดียวกัน โอเค จากนั้นแล้วเราก็กลับมาในหลักที่1ในแถวที่4นะคะ เราจะถักตัว x นะคะ4และ5นะคะ2แถวนี้เราจะถักเป็นปกติ1เล็ก1ตัว x พูดผิดนะคะ ต่อ1หลักนะคะ นับให้ได้ทั้ง2แถวนี้ต้องได้18หลักนะคะ หลักที่17และหลักที่18โอเค ถ้าเขาเป็นหลังเต่าแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าโอเค เราถักถูกแล้วนะคะ กลับมาในหลักที่1ค่ะ ผ่านเลยดึงเข้าหาตัวนะคะ ขึ้นโซ่1ครั้ง พยายามถักให้พอดีกับปลายเข็มนะคะ จากนั้นแล้วเราจะถัก F L O ก็คือการถักเส้นหน้านั่นเอง แต่ในลักษณะของตัว V หรือการถักปีกหมวกนั่นเองนะคะ กึ๊บจิ้มลงค่ะ แล้วก็ลากออก ใส่ตัว V นะคะ ให้เขามีความเป็นระบายพลิ้วๆนั่นเอง โอเค เราจะถักไปทั้งหมด 18 ตัว V ค่ะ หลักที่ 35 และหลักที่ 36 ยังคงเกี่ยวเส้นหน้านะคะ จากนั้นกลับมาในหลักที่ 1 ค่ะ แล้วเราก็ เกี่ยวออกให้หมดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้โอเคค่ะ
โอเค
ก็มาต่อกันในแถวที่2หรือช่วงของระบายนะคะ จะสังเกตว่าขวัญจะเริ่มทำให้เป็นรูปมุมสี่เหลี่ยมไปแล้ว 2 มุมนะคะ โอเค หลักแรกนะคะ เราก็จะถักตัว x ค่ะ หลักที่ 2 ก็จะใส่ตัว x มาในหลักที่ 3 เราจะพันหัวเข็มถักเป็นตัว T หรือพอครึ่งคอนะคะ ยืดหัวเข็มเล็กน้อย รวบออกหมด พันหัวเข็มจิ้มลงในหลักถัดไป หลักที่ 4 รวบ ให้หมด ต่อไปในหลักที่ 5 นะคะ เราพันหัวเข็มเราจะถักตัว F หรือพอ1คอพันหัวเข็มนะคะ จิ้มลงในหลักที่ 5 เกี่ยวค่ะ ยืดหัวเข็ม ปลดครั้งที่ 1 รวบ2ห่วงหน้าครั้งที่ 1 รวบ2ห่วงครั้งที่ 2 พันหัวเข็มซ้ำลงที่จุดเดิมค่ะ ยืดหัวเข็ม ปลดครั้งที่ 1 ปลดครั้งที่ 2 เราจะทำมุมเขานะคะ ก็ค่ะโซ่ 1 โซ่ 2 จากนั้นกลับมาที่หัวเข็มของตัว F แบบนี้ แล้วเราก็ ลอดผ่านให้หมดแล้วการทำ C นั่นเองก็จะเป็นติ่ง พันหัวเข็มยังคงซ้ำที่จุดเดิมนะคะ ถักเป็นตัว F ค่ะ ครั้งที่ 1 ปลดครั้งที่ 2 พันหัวเข็ม จิ้มลงที่จุดเดิมนะคะ 3เหลือ 2 2เหลือ 1 จากนั้นเราก็มาถักตัว T ค่ะ จิ้มลงในหลักที่ 6 รวบออกให้หมดครั้งที่ 1 พันหัวเข็ม จิ้มลงในหลักที่ 7 รวบออกให้หมดครั้งที่ 2 หลักที่ 8 นะคะ เราก็จิ้มลงฮึบ ปลด 1 ถักตัว x นั่นเอง โอเค งงไหมคะ ได้เป็นมุมที่ 3 ดูอีกทีนะคะว่าง่ายๆนะคะ
งงกันไหม
แถวที่ 1 เนี่ยเราถักตัว v ไว้ใช่ไหมคะ ก็ 18 v ก็เท่ากับ 36 หลัก 36 หาร 4 นะคะ ก็เท่ากับ 9 ช่วงนั่นเอง อ่ะ โอเค มาในมุมที่ 4 กันแล้วค่ะ หลักที่ 1 ถักตัว x หลักที่ 2 ถักตัว x หลักที่ 3 พันหัวเข็มถักตัว T ค่ะ ครั้งที่ 4 หลักที่ 4 ใส่ตัว T ตัว T 2 นั่นเอง จากนั้นเราทำที่หลักเดียวกันนะคะ ด้วยการถักตัว x ค่ะ ตัว F ตัว F ปลดครั้งที่ 1 ปลดครั้งที่ 2 จิ้มลงซ้ำที่จุดเดิม ปลดครั้งที่ 1 ปลดครั้งที่ 2 สร้างติ่งเข้าด้วยการถักโซ่ไป 2 หลักนะคะ แล้วก็ C ที่ หัวเข็ม ลอดผ่าน ฮึบ ซ้ำตัว F ที่จุดเดิมอีก 2 ครั้งค่ะ ให้เขาเกิดอาการหักมุมนั่นเองฮึบอีกทีหนึ่งบางทีขวัญมองผ่านกล้องนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดนักอ่ะโอเค จากนั้นแล้วพันหัวเข็ม ลอดผ่านให้หมดเลยการถักตัว T 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 จากนั้นแล้วก็ 2 ตัว x ค่ะ 1 แล้วก็ครั้งที่ 2 โอเค แล้วก็ ตัว C ลากออกให้หมดเหลือปลายไหมไว้สำหรับในการเย็บเก็บงานด้วยนะคะ ก็จะได้ผ้าคลุมหัวตุ๊กตาแบบนี้ ต่อไปเราจะไปทำส่วนหน้ากันค่ะ โอเค เราก็ได้ส่วนหมวกหรือส่วนผ้าคลุมสี่เหลี่ยมแบบนี้ ต่อไปนะคะ หงายหมวกแล้วเราก็จิ้มแบบนี้ค่ะ จิ้ม แล้วก็อันนี้คือขวัญขึ้นเชือกกระตุกไปแล้วใช้ไหมตัวส่วนหน้านี่คือใช้ไหมสีขาวนะคะ จากนั้นแล้วก็จิ้มเข้าไปในห่วงค่ะ 1 หลักนะคะต่อ1ตัว x ถักให้รอบเลย ก็เท่ากับว่าแถวนี้เราจะได้ทั้งหมด 18 ตัว x นะคะ งงไหม ถ้างงก็เขียนคอมเมนต์สอบถามกันใต้ล่างคลิปวิดีโอได้นะคะ แล้วก็หลักที่ 18 ถ้าเขางุ้มลงไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าเป็นธรรมดาของการถัก BLO นะคะ การถักเส้นในเขาจะ งุ้มๆเข้าไปแบบนี้นะคะ หรือผุบเข้าไปนั่นเอง โอเคที่
แถวต่อมา
8 นะคะ แถวที่ 8 เราจะทำการลดค่ะ จิ้ม 1 หลัก ถักตัว x ค่ะ มาในหลักที่ 2 เกี่ยวเส้นหน้าออกมา 2 หลักแบบนี้ ก็คือการลด a นั่นเองนะคะ รวบ 1 ตัว x กับ 1 ตัว a นะคะ 6 ครั้งนะคะ แถวนี้เราก็จะได้ 12 หลัก ในแถวที่ 9 นะคะ เราก็จะไม่เพิ่มไม่ลดนะคะ 1 หลักต่อ 1 ตัว x นะคะ ถักไปให้รอบนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด 12 นะคะ หลัก ถ้าไม่ผิดนะจ๊ะ งานเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรเขาตอนท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ใยกันก่อนอย่าลืมใช้ปลายกรรไกรค่อยๆค่อยๆดันใยเข้าไปนะคะ
ก็
อ๋อ แล้วก็อย่าลืมเอาปลายของตัวชิ้นงานกดเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ยัดใยปิดท้ายเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ใส่ให้แน่นเลย จากนั้นแล้วเราก็มาปิดด้วยการถัก 6x ที่เหลือค่ะ อ๋อ 6a ค่ะ เหลือปลายไหมให้ยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการสอยเขานั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการปิดตรงระหว่างเชือก สอยก็คือการเกี่ยวเส้นหน้าออกมา ดึง หรือการเย็บรูดนั่นเองนะคะ เพื่อให้ห่วงเขาชิดติดกันมากขึ้นนะคะ สายคีย์จะได้ไม่เด้งหลุดออกมานั่นเอง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ระวังโดนตัวคีย์ด้วยนะคะ แล้วก็การเกี่ยวไม่เต็มเส้นเห็นไหมคะ พอนั่นเสร็จปุ๊บ พอเขาปิดสนิทเขาจะดึงออกมาไม่ได้ จากนั้นแล้วก็ทำการเย็บไปเย็บมาวนไปวนมานะคะ เพื่อคั่นลายเขาไม่ให้เขาหลุดนั่นเอง อ่ะโอเค วกกลับเพื่อกันเขาหลุดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดึง แล้วก็แทงไปแทงมาในตัวห่วง สีขาวอยู่สีขาว สีฟ้าอยู่ส่วนสีฟ้านะคะ มาในส่วนของตัวปีกหมวกนะคะ โอเค แล้วก็จิ้มเต็มเปียแบบนี้ จะสังเกตว่าเขายังกระดกเนาะ เราต้องการให้เขาหุบลงแบบนี้นะคะ วิธีการก็คือสอดไหมเข้าไปทำเหมือนตัวนี้เลย ก็คือการเย็บลักษณะเหมือนเย็บเนานะคะ แล้วก็ค่อยๆรูดนะคะ ชิ้นงานเขาก็จะผุบ
โอเคค่ะ
ลงนั่นเอง
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหัวตุ๊กตางานสายคีย์นั่นเองนะคะหลายคนก็คงจะงงว่าเอ๊ะทำไมมันถักอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วมันคือตุ๊กตาในเกมออนไลน์นะคะ ซึ่ง หลายคนอาจจะเคยเล่นกันมาบ้างหรือเปล่า มั้งคะ วิวาห์ใบสั่งตายนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ทำชุดขาวก่อน ส่วนคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาถักชุดกี่เพ้าสีแดงนะคะ อันนี้เป็นมู่ฉี เอ๊ะ ไม่ใช่สิ อันนี้ต้องเป็นมู่ลี่ มู่ลี่จะชุดสีขาว มู่ฉีจะเป็นชุดสีแดง หรือเปล่า ถ้าเกิดยังไงใครเล่นเกมตัวนี้ก็มาวอยกันให้ฟังกันบ้างนะคะ ส่วนวันนี้หัวตุ๊กตาตัวนี้ก็ไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ก็เปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บาย